สาเหตุที่เทไปแล้ว สักพักตอนตอนถอดอะไม่ร้าวแต่อีกผ่านไปสักวันสองวันอะมันแห้งเสร็จทำไมมันระแหง มันระแหงเกิดจากอะไรทั้งที่ตอนถอดอะไม่เห็นเป็น ผมมีตัวอย่างหนึ่งใบให้ดู ตอนที่เราถอดไม่เป็นนะ อันนี้ตัวอย่าง
ถอดไม่เป็น
แต่ว่ามันก็อ๋อก็รู้อ่าถอดไม่เป็น
มันจะขนาดนี้ใช่ไหม
มันมันมันจะมันจะระแหงทีหลัง บอกเลยว่าตัวนี้ถอดตอนปูนเซ็ตตัวมากเกินไป อย่างเช่นมันหนืดมันแข็งไปแล้วปูนแห้งไปแล้วอย่างเงี้ยฮะปูนแห้งไปแล้วมันมีการเคาะมีการเคาะเสร็จปุ๊บแต่เราคิดว่าเรารอดนะถอดได้ดึงขึ้นโอเคปกติ
ก็
แต่ช่วงเวลาเคาะนั่นแหละทำให้ตรงนี้มันระแหงไว้ คือมันมีช่วงระหว่างความชื้นกับความแห้ง
เพราะว่าลูกค้าบอก
ที่มันมันมันเหลื่อมไปแห้งละ แต่ตัวนี้ต้องย่อเวลาลงให้ชื้นนิดนึง กระถางที่ร้าวจะร้าวมุมส่วนมากนะแต่ตัวเนี้ยต้องย่อเวลาจากตัวนั้นลงไปนิดนึง อย่างเช่น มันเซ็ตตัวเป็นรอยละ เอาแค่ชื้นก็ถอดได้ละ มันจะมีการข้อน้อยลงลูกค้าลูกค้าตามนะครับปูนที่เปียกอะถึงแม้มันย่นมันก็สมานกัน แต่ถ้าปูนที่แห้ง ถ้ามีการเคาะถ้าแยกกันคือแยกเลย
อืม
ยิ่งแห้งไปลดน้ำไปเรื่อยๆ เอาไปปลูกต้นไม้ ยิ่งแยกเพิ่ม มันไหลแหงตอนไหนมันมันไหลแหงตอนที่เราถอดนี่แหละครับ เราไม่เห็น
ถอดเราไม่เห็นโอ
ไม่มันไม่มีแผลให้เห็น เนี่ยเนี่ยมันมันซ่อนเงื่อนมัน
้ยค่ะ